ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มีตัว3ดอก1จุดนะครับผมชื่อจุด ozone แชมป์โลกนะครับคาแรมบิดนะครับผม ตัวนี้ราคาเพียง 2,800 โอนหรือ wallet นะครับผม 3,300 ทรูนะครับ เฉพาะทำชื่อจุดนี้ก็ 4,000 แล้วนะครับ แล้วชื่อจุดหายากนะครับ ozone แชมป์โลกนะครับผม ปืนวันหลายเดือนนะครับดูรายละเอียดตัวละครนะครับผม Q 86,000 QS 59% Headshot 31% Point 30,000นะครับผม ฉายานะครับผม ลั่นครบซันอาระเบิดนี่ครับ ฉายาสำคัญนะครับผมลั่นสี่ครบระเบิดไกลนะครับผม ตีไปครบหมดทุกช่องนะครับผม มาดูปืนนะครับผม2,800คุ้มมากครับผม เฉพาะ ทำชื่อจุดนี้ก็4,000แล้วนะครับ แล้วชื่อจุดหายากนะครับผม211อาร์กิเอล37วัน1 1 2 16อัคไพเรต16วันนะครับผม1 1 1 MP7 คิด P90 ถามวอนคิด GSL 30 วัน 1 วัน 1 วัน 1 วัน 3 วันคิดไม่ได้บูโหดๆครับ เก็บเสียง 15 วันโอเอถาวร1 วัน 1 วัน 1 วัน 1 2 1 1 วันนะครับผมดาโกนอฟ 4GM 200 1 วัน 1 วันนะครับผม1 1 1 2 ควงรับ3 วัน 8 วัน 1 วัน 2 วัน 1 วัน 8 วัน 1 วัน 1 วัน 7 1อัลติแม็ก100นะครับผมพกโม่ก๊อกนะครับผม3 วัน 1 วัน 1 6 ชั่วโมง 1 วัน 2 วัน 1 วัน 15 วันนะแฟงเบดไพเรตนะครับผม1 วัน 1 วัน 6 ชั่วโมง นี่ครับหล่อๆนะครับตัว132เหลือ1วัน 1 วันยังไม่เปิดนะ3 วันกับ2 วันยังไม่เปิดนะครับตัว132ครับทารุณา6วันเบเล่3ใบครับหน้ากากครับผม หน้ากากทองบวก4ครับจอบหัวกับคุมปืน5วัน2วัน JNL มาร์ครับผมบวก4 Deflection กับคุมปืนนะ8วัน7วัน บาซูก้า1วันหน้ากากบวก4มินไนบูครับ damage reaction เหลือ15วันดู item ครับผม12 ชั่วโมง6 ชั่วโมง3วัน2ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้น2,800เท่านั้นครับผมปกติขาย 3,500ถึง 4,000นะครับผมตัวสวยๆอย่างนี้ลดราคาพิเศษครับ 2,800 โอนหรือ wallet 3,300 ทรูช้าหมดนะครับวัยรุ่น